แปลกมากเลยอะเรารู้สึกว่าทะเลเป็นสถานที่ที่ ทำให้หัวมันโล่ง โล่งแบบ โล่งโล่งเวลามาแล้วเราก็ชอบเสียงของน้ำมากๆเวลาฟังแล้วมันก็เพลิน เหมือนกับที่หลายคนเขาบอกว่า อกหักให้มาทะเลวิจัยออกมาเลยนะ ว่าคนอกหักเนี่ย เวลามาทะเลอ่ะมันจะช่วยเยียวยาได้จริงๆเพราะว่าหนึ่งก็คือการที่เราได้มาเห็นท้องฟ้ากว้างๆได้มาเห็นที่โล่งๆเราทะเลอ่ะมันเป็นสถานที่ที่มันแบบไกล สุดลูกหูลูกตามันทำให้เราแบบหายเครียด แต่จะถามว่าการมาทะเลแล้วทำให้เราลืมใครสักคนได้ไหมนั้นอยู่บนโลกดาวอังคารก็ลืมไม่ได้ถ้าใจเรามันไม่ลืมนี่ทำไมมาหมดดราม่าไม่แค่จะบอกว่าเออเวลาเศร้าๆเนาะ ทะเลนั่นแหละเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มันจะเยียวยาได้ดีมากๆ